สวัสดีนะครับ ก็อยู่กัน GunBik2t chanel นะฮะวันนี้เราจะมาลอง ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เราจะมาลองมอเตอร์วาล์วกับกล่อง นะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม <coughs> ตัวนี้เพิ่งได้มา แบตไม่มีไฟนะครับ ลูกนี้มันบวมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใหม่แล้วลอง ดูว่าจะใช้งานได้ไหม อันนี้สวิตช์ ต่ออันนี้มานะฮะเดี๋ยวเราจะดูเลย นี่นะกล่อง รหัส 9.1 ทำงานนะครับ ผมหมุนกลับ ปึ๊บ หมุนกลับ นี่นะ ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะมาดู ระบบไฟว่าไฟมาไหม ยัน เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว อ๋อ ลืมต่อไฟนะมันเลย ปล่อย ไฟเลยไม่ออกนะฮะต่อก่อน นี่ อันนี้ต่อแล้วนะต่อลืมต่อกาวนะเมื่อกี้ ต่อแล้ว ใช้งานได้นะครับ ปกติรหัส 9.1 มอเตอร์วาล์วก็ทำงานนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ เอาออกก่อนปุ๊บ หมุนกลับ ปึ๊บมาใหม่ เดี๋ยวนะ นะครับทำงาน ลองไฟอีกรอบนึง ใช้ได้นะครับ โอเค คลิปสั้นๆแล้วกัน ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบ